สวัสดีครับผม สวัสดีค่ำๆนะผมวันนี้เพิ่งเลิกงานนะผมเนาะเพิ่งเลิกงานเกิดประมาณทุ่มกว่าไหม ประมาณทุ่มกว่าครับผมเพิ่งเลิกงานครับผม
2 ทุ่มกว่าแล้ว
2 ทุ่มกว่าแล้ว <laughs> ประมาณ2 ทุ่มกว่านะครับผมวันนี้เร่งนะผมเพราะว่าพรุ่งนี้ เป็นวันพระนะผมพรุ่งนี้วันพระไม่ได้ทำงานนะผมก็เลยต้องเร่ง แต่ก็ยังไม่เสร็จนะผมเนาะก็ต้องขออภัยลูกค้าที่ รอนานนะครับผมเนาะก็เร่ง เสร็จเป็นบางเล่มนะครับผม ก็จะมาถือโอกาส
เร่งเร่งสุดๆแล้วมันได้แค่นี้จริง
<laughs> เร่งสุดๆครับผมก็2 ทุ่มครับผม ก็เพิ่งพักจากการ ขัดนะครับผมเนาะขัดด้ามนะครับผม ก็ปกติผมจะขัดอยู่บริเวณข้างหน้านะผมวันนี้แอบไปขัดอยู่หลังบ้านนะครับผมเนาะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะดังนะครับผม ก็กลัว เพื่อนบ้านรำคาญนะครับผม <laughs> ก็จะมาถือโอกาสรีวิวมีดให้กับลูกค้าด้วยนะผม ก็ของคุณอะไรธีรศักดิ์เหรอ
ๆทีละสิบ
ธีรสิทธิ์นะผมของคุณธีรสิทธิ์นะผม กับของคุณ พรการนะผมเนาะก็ ตำแหน่งผมก็ไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยนะผมเนาะเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้ขออนุญาตท่านเลยนะผมเนาะขออนุญาตเอ่ยแค่ชื่อนะผมเนาะของคุณวรการนะครับผม ก็เรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้สอบถามท่านเลยนะครับว่า พูดได้หรือเปล่านะผมก็ขออนุญาตเอ่ยแค่ชื่อแล้วกันนะครับเนาะ ของคุณวรการนะครับผมคุณวรการสั่งมา ประมาณ5 เล่มนะผมก็ท่านได้สั่งมาหลายเล่มแล้วแหละ แต่ชุดนี้ท่านสั่งมา5 เล่ม กับของคุณอะไรนะ
ทีละสิบ
ของคุณธีรสิทธิ์สั่ง2 เล่มนะครับผมไปดูกันครับว่าจะมีเล่มไหนมั่งแล้วก็จะมาอัปเดตราคานะครับผม อัปเดตราคาฝักมีดที่ผมได้เอามาให้ดูเมื่อวานนี้นะผมของลุงข้างบ้านแกทำนะครับผม <laughs> ของลุงข้างบ้านจริงครับผมบ้านแกห่างจากบ้านไปประมาณ59ไม่ถึง59ประมาณ29นะผมก็ถึงบ้านแกแล้วก็ผม <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวมีดนะครับผม ครับผม มีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ตัวเนี้ย ของคุณธีรสิทธิ์เนาะ ใช่ไหม ฮะธีรสิทธิ์เนาะ
ทีละสิบ
ของคุณธีรสิทธิ์ ลูกค้าก็สั่ง ไอ้โบวี่คลาสสิกนะผมโบวี่คลาสสิกก็จะบากหลังนิดหน่อยนะผม สันหลังจะบากนิดหน่อยนะผม ก็เป็นด้ามไม้พิเศษ1 เล่มนะครับผม เป็นเล่มนี้นะผม ก็ปกติลูกค้าสั่งให้ขัดเงาพิเศษนะผมแต่วันเนี้ย ไอตัวใบขัด หมดนะครับผมเนาะ ของยังไม่มานะผมไม่รู้ว่าจะมาวันไหนก็เลยขัดได้แค่นี้นะผมขัดได้แค่นี้ เหลือร่องรอยนะผมก็ ของไม่พร้อมผม ก็ต้องขออภัยลูกค้านะผมกับเล่มนี้1 เล่มนะผม ของคุณธีรสิทธิ์2 เล่มนะผม ตัวนี้จะเป็นด้ามสวมตัวนี้เป็นด้ามประกบ แล้วก็ของ คุณวรการนะครับผมคุณวรการสั่งมา5เล่มนะครับผม ก็จะมีแรมโบ้4นะครับผม แรมโบ้4พิเศษสภาพนี้คือยังไม่ได้ขัดนะครับผม ขัดเสร็จเฉพาะด้ามนะครับผมตัวใบนี่คือยังรอขัดนะครับผมถ้าขัดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้ขัดนะครับผม ก็จะออกมาดิบๆโหดๆสักหน่อย <laughs> ก็ของคุณวรการจะมี5เล่มแรมโบ้4 1เล่มนะครับผม หนาพิเศษใหญ่พิเศษนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะ น้ำหนักจะอยู่ที่ เล่มนี้จะอยู่ที่ โอ้โหมืดเลยครับผม ขออนุญาตใช้แสง น้ำหนักจะอยู่ที่1 กิโล 3 ขีดนะครับผมแรมโบ้4ก็สำหรับ ผู้ชายนะผมย้ำเลยสำหรับผู้ชาย แล้วก็ สั่ง ทำมีดทำครัว1เล่มนะผม นี่นะผมมีดทำครัว ไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะครัวนะผมก็เราก็ใช้ได้หลากหลายอย่างนะผม พกเข้าป่าก็ได้ฟันไม้ได้นะผม แต่ด้วย น้ำหนักและขนาดจะเล็กกว่าก็อาจจะดูไม่เหมาะนะผม ก็จะเหมาะทำครัวก็เหมาะสุดนะครับผม นี่นะฮะ ของคุณวรการสั่งทำขัดเงาพิเศษนะผมแต่ยังไม่ได้ขัดนะครับผม ยังรอ ทำฝักนะผมยังรอทำฝักอยู่ ก็จะมีเล่มเล็ก2เล่มครับผมเป็นเล่มแฝดนะผมมีดแฝด นี่ครับผม เป็นมีดแฝดตัวนี้ก็คือ ยังไม่ขัดเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผม แฝดเท่ากันนะครับผมด้ามเท่ากันตัวมีดเท่ากันทรงเหมือนกันนะครับผม เป็นแฝด ด้ามแต่ว่าตัวสีของด้ามผมจะทำให้มันแตกต่างนิดนึงนะครับผมเนี่ย จะไม่ให้มันเหมือนกันนะครับผมบางทีท่านอาจจะจับผิดจับถูก <laughs> ไม่รู้เล่มไหนเป็นเล่มไหนนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนกันมากนะครับผม เห็นนะฮะเหมือนกันเพราะว่า สองเล่มเนี้ย ทำออกมาจากแบบเดียวกันนะครับผม สองเล่มเนี้ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนกัน ก็เลยต้องทำ <laughs> สีด้ามคนละสีนะครับผม เพื่อการจับแม่นนะครับผม แล้วก็ท่านก็สั่ง ใบข้าว1เล่มนะครับผม9 นิ้วเนาะน่าจะอยู่ที่9 นิ้ว เป็นด้ามประกบหมดทุกเล่มนะครับผม ยกเว้น ไม่ทำครัว นี่นะผมมีทำครัวก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้า
ไม่ทำครัวก็ฟันได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมมีทำครัวก็ฟันได้ครับผม แต่ก็จะไม่เหมาะฟันได้แต่ไม่เหมาะครับผมถ้าจะแบบฟันงานหนักๆก็นี่เลยครับผมแรมโบ้4ฟันลงไปเลยครับ นี่ครับแรมโบ้4แต่ว่าค่อนข้างจะหนักหน่อย
หนักจริง
วันนี้ก็ งานนี่ครับผม เร่งนะผมเร่งขัดด้าม ขัดเสร็จแต่ด้ามนะผมตัวมีดขัดไม่เสร็จนะผม มันดึกแล้วก็เลยต้องหยุดนะผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ไม่ได้อยู่บ้านนะผมพรุ่งนี้เป็นวันพระนะผมไม่ได้ทำงานนะผม จะเข้าป่ากันนะครับผม ก็รถนี้ก็จะมี เล่มไหนมั่ง ก็ลูกค้าอยากให้รีวิวให้ดูด้วยนะครับผมของคุณ อะไรนะ
เออธีรสิทธิ์ธีรสิทธิ์เออธีรสิทธิ์
ธีรสิทธิ์ของคุณธีรสิทธิ์ ของคุณธีรสิทธิ์และของคุณวรการครับผม
จำชื่อ
นะครับผมก็จะมาอัปเดตราคาฝักด้วยเลยนะผมเนาะ ก็หลังจากที่สอบถามนะผมสอบถามลุงข้างบ้านแล้วก็คุยกันแล้วนะผมก็ ตั้งราคาไว้นะผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ ราคานะผม ราคา350 บาทนะผมเนาะ350 บาท ก็ถ้าท่านไหนที่สนใจก็ สั่งทำได้ครับผมสั่งทำได้ผมก็จะไป บอกให้ลุงแกทำให้นะผมเนาะ ก็สำหรับท่านที่สั่งมีดไว้นะผมเฉพาะท่านที่สั่งมีดไว้นะผมก็สามารถสั่งทำได้แต่ถ้าเกิดมีดไม่ได้อยู่ที่นี่นะผมเราก็ ไม่รับทำนะครับผมเพราะว่ากลัวมันความพอดีมันอาจจะไม่ได้นะผมอาจจะเข้าไม่ได้หรือว่าอาจจะหลวมเกินไปนะผมเพราะว่าเราไม่ได้เอามีดมาลองนะผม เราต้องใช้มีดลองด้วยนะผมเนาะ ท่านที่สั่งไว้ ยังไม่ถึงคิวหรือว่ากำลังจะถึงคิวแล้วก็ สั่งทำด้ามทำฝักพร้อมก็ได้นะผมเนาะ เดี๋ยวจะบอกลุงให้นะผม ฝักก็จะประมาณนี้นะผมตัวเนี้ยจะเป็นการย้อมสีย้อมไม้นะผมแต่ฝักจริงๆของเขาจะเป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่ ตัวนี้จะเป็นฝัก ของอีเหน็บใบข้าวเนาะ ใช่ไหม
อืม
ไหนเอาอีเหน็บใบข้าวมาสิไอ้ตัวนั้นจะได้ขัดใหม่ใช่ไหม ไม่เล่มนั้นจะได้ขัดใหม่ไหม
ค่ะ
ขัดใหม่ไหมเนี่ยเอามาลอง
ตอนมันเป็นรอยแล้ว
เอามานี่เลยเพราะว่ามันด้ามมันตัวนี้แล้วไงเอามาจับนี่แป๊บหนึ่ง มา จับโทรศัพท์ให้แป๊บหนึ่ง หมุนตรงนี้ ยาวกว่าหรือเปล่า โอเค นี่ครับผมถ้าใส่เสร็จมันก็จะประมาณนี้นะผมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นของทรงใบข้าวนะผม ทรงใบข้าว แต่ถ้าทรงอื่นก็อาจจะไม่เหมือนแบบนี้นะผมเนาะ ทรงใบข้าวก็จะประมาณนี้ ราคาฝักนะผมเป็นด้ามไม้ประดู ราคาอยู่ที่350 บาทนะผม
แต่ มันล็อกไม่ได้นะ
ฮะ
เออฝาก
มันไม่ถึงกับล็อกแน่นปึ๊กนะครับผม มันก็อยู่ในระดับหนึ่ง
หลุดได้ หลุดได้
หลุดได้ไม่ใช่ว่าระบบล็อกนะครับผม ก็แบบชาวบ้านนะผมชาวบ้าน งานชาวบ้านนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เหน็บเอวคงไม่ไหวครับมันหนักครับผม
<laughs>
ทั้งมีดทั้งฝักนะผมจะอยู่ที่น้ำหนัก1 กิโลพอดีนะผม1 กิโลสำหรับตัวใบข้าว เดี๋ยวชั่งฝักให้ดูนะผมฝักจะอยู่ที่4 ขีดนะผม น้ำหนักฝักอยู่ที่4 ขีด ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมลูกค้าแล้วก็ FC นะผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็ คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสมอมานะผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวมีดอีกเช่นเดิมครับผม ก็ทำมีดก็ต้องรีวิวมีดนะครับผมเนาะ
อาจจะได้ไปฟันบ้างค่ะฝนไม่ตกตอนนี้ฝนตก
ครับผมก็ช่วงนี้ฝนตกครับผมก็ยังฟันไม่ได้นะผม ก็กอหน่อไม้ก็รอดไปอีกหลายวันอยู่
<laughs>
ก็จะมีทรงมีดอีกหลายทรงนะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะผมสวัสดีครับ